ดีไซน์ทีวี
นี่นะทุกคนวันนี้นะแม่กุ้งพาดีไซน์กับเกลลี่มาถ่ายคลิปนะคะ ทุกคนที่ราชพฤกษ์จังหวัดเชียงใหม่นะคะ นี่ นี่ มากับน้องบองด้วยทุกคนอุ้ยได้ผิดด้านปะแต่ว่าตอนนี้เดี๋ยวเราจะไปรอขึ้นรถรางนะ เพื่อที่จะย้ายไปอีกจุดหนึ่งนะแล้วก็ไปซื้อน้ำซื้อไอติมกินกันนะทุกคนเพราะว่าร้อนมากนะคะ ไปดีไซน์กันด้วยค่ะไปรถมาแล้วค่ะนี่ ขึ้นรถเลย
และยังช่วยเสริมสร้างกล้ามเนื้อมัดเล็ก้ให้แก่เด็กๆอีกด้วยค่ะ
ไปแล ว ถึงแล้วโอ้โหกินอะไรกันนะคะ
ไอติม
โอ้ไอติมเยอะแยะเลย
หนูเอาเก็บไว้ก่อนเดี๋ยวมันละลาย
อ้าวเหรอ อ่ะเอาไหนเลือกเลยค่ะ
เลือกแล้ว
เฮ้ยนี่ไงนี่ก็มีเทียบเลยหนูเอาไหน อ่ะเลือกเลยพ่อเอาหรือเปล่าลูก
พ่อเอาไหมเอาอะไรไหม
อ่ะนี่ได้แล้วของแม่ดีไซน์คะ นี่ดีไซน์กับเกลลี่นะทุกคนปะตอนนี้นะเรากำลังจะเดินไปหาแม่เกดนะทุกคนแม่เกดบอกว่ารออยู่ที่ร้านอาหารนะไป ไปกินข้าวกันนะคะ ไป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 พักเบรกกินข้าวกันก่อนเนาะ นี่นะคะทุกคนตอนนี้เราก็มาถึงร้านอาหารกันแล้วนะคะและนี่เลยเมนูของดีไซน์กับเกลลี่นะทุกคนข้าวไข่เจียวนะนี่กินเหมือนกันเลยนะข้าวเป็นหมีแบบนี้นะทุกคนอ่ะพ่อป๋องกินขนมจีนนะคะส่วนของแม่กุ้งยังไม่มานะแม่กุ้งกินยำนะเดี๋ยวไปเรียกดีไซน์กับเกลลี่ก่อนนะทุกคนเขาลงไปเล่นกันข้างล่างนะไม่รู้หายไปไหนแล้วเนี่ย ดีไซน์เกลลี่อ๋อนั่นไงดีไซน์เกลลี่ข้าวมาแล้วลูก มาเร็วกินข้าวค่ะ อันนี้นะทุกคนตอนนี้เราก็ทานข้าวกันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะตอนนี้เราก็เดินมาเพื่อจะไปขึ้นรถรางนะทุกคนแต่ว่าเมื่อกี้ อยู่ดีๆก็ได้ยินเสียง ไม่รู้ว่าเสียงใครนะทุกคนเราจะไปหาสาเหตุของเสียงกัน นู่นดีไซน์กับเกลลี่ถ่ายคลิปอะไรกันอยู่สองคนก็ไม่รู้นะทุกคน นี่นะทุกคนเราเจอแล้วสาเหตุของเสียงที่เราได้ยินเมื่อกี้ พวกเขากำลังถ่ายละครผีกันอยู่นะทุกคน ไป นู่นดีไซน์เกลลี่ไปเล่นนู่นแล้ว มารถมาแล้วนี่นะทุกคนแล้วเดี๋ยวเราก็จะขึ้นรถไปถ่ายละครผีสิงกันต่อนะทุกคนฝากติดตามด้วยนะคะที่ช่องดีไซน์ทีวีนะคะไป สำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะทุกคนอย่าลืม
กดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะคะบ๊ายบาย
บ๊ายบายค่ะ